อันนี้ต้นคาเล่ แต้มสีส้มเนี่ย คือเมื่อก่อนมันมีกิ่งใหญ่แบบนี้เลย แต่ว่านางอะ ติดเชื้อราก็เลยตัด พอตัดไปปุ๊บ ไม่กี่วัน มันก็แตก กิ่งพวกนี้เพิ่มเข้ามา คราวนี้จากการสังเกตก็คือ กิ่งเนี้ย ดูทรงแล้วก็ มีความเป็นเชื้อราไดแบ็กอยู่แน่ๆ เดี๋ยวเราจะตัดออก เสร็จแล้วก็ กิ่งนี้ก็ด้วย แล้วเดี๋ยวจะลองดูว่าพอตัดออกแล้วเนี่ย จะได้กระโดงกิ่งใหม่เพิ่มเข้ามาหรือเปล่า วันนี้เช้า 15 กันยา 65 สรุปกิ่งที่ดูแล้ว น่าจะ เป็นเชื้อราก็คือทยอยตัดเนาะ มี2กิ่ง 2กิ่งใหญ่ที่เราเห็นเป็นรอยแผล เดี๋ยวค่อยแต้มยาเนาะ วันนี้โชคดีเช้านี้ฝนไม่ตก แล้วเราก็ตัดเพิ่ม แล้วเดี๋ยวดูว่า ตัดวันนี้ 15 แล้วดูซิจะมี กิ่งใหม่งอกขึ้นมาภายในวันไหนจะมีหรือเปล่า อันนี้ต้นที่ตัดก็คือคาเล่นะ อันนี้กิ่งก้านใหม่ยอดใหม่ที่ได้จากการ ตัดครั้งแรกแผลแรก หลายๆกิ่ง ก็ที่แตกยอดตอนนี้ก็ เป็นตุ่มดอก เดี๋ยวเราจะตัดออก คราวนี้เราก็จะรอดูว่าพอทฤษฎีที่บอกว่า เด็ดตุ่มดอกเพื่อทำทรงพุ่มเนี่ยจะเป็นจริงใช่หรือเปล่า ว่าเด็ดแล้ว อาหารที่เขาเอามาเลี้ยงที่มาเลี้ยงดอกเนี่ยมันก็อ้าว ดอกหายไปแล้วก็เดี๋ยวไปแตกเป็นกิ่งกระดงดีกว่าเนาะอะไรเงี้ยอยากรู้ว่ามันจริงใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันก็จริงอ่ะทฤษฎีนี้เขาก็พิสูจน์มาแล้ว แต้มยาแล้ว เราใช้อันนี้ กิ่งใหม่กิ่งใหญ่นี้เขาดูอวบน้ำมากอ่ะ จะตัดก็โอ้เสียดาย อยากดูดอก แต่ตั้งใจแล้วว่าจะต้องปล่อยดอกเดือนพฤศจิกา ยังไงก็ต้องเด็ด นะ ทยอยแต้มแผล แล้วเดี๋ยวมาดูว่า ได้กระโดงใหม่ไหม สรุปเทียนหยดมีกลิ่นหอมเหรอเนี่ย เมื่อกี้แบบเอ๊ะกลิ่นอะไรหอมๆ ก็เลยลองดมดู อ้าวนางหอมอ่ะ หอมเลยแหละ เอ๊ะทำไมบางครั้งได้กลิ่น ทำไมบางครั้งไม่ได้กลิ่นนะ แปลกจัง เป็นกลิ่นน้ำนมผสมน้ำผึ้งอ่อนๆ หอมแบบหอมชื่นใจ หอม ละมุนเบาๆอ่ะ หอมนะคะคุณเทียนหยด แล้วทำไมก่อนหน้านี้ดมแล้วไม่ได้กลิ่นล่ะ แล้วทำไมอยู่ๆพอได้กลิ่นก็ได้กลิ่นขึ้นมาซะงั้น แปลกจัง สรุปเทียนหยดสีขาวมีกลิ่นหอม รถบิ๊กไบค์ของแฟนจะเอาออกยังไงก่อน เอาออกก็ สายยกก็ต้องยกสินะ ดูทรงแล้วต้องเลิกเอฟแล้วแหละ เลิกเอฟแบบเลิกจริงๆ ไม่เอาแล้ว มันเยอะเกินไปแล้วมันก็แน่นเกิน ที่จะต้องซื้อเพิ่ม เป็นไฟมากกว่า เดี๋ยวจะซื้อไฟส่องต้นไม้อะเพิ่ม ก็คือแบบไอ้ก้านๆเนี่ย สี่แฉกเนี่ย ก็จะซื้ออันใหม่มาเปลี่ยน เพราะว่าอันนี้หลอดขาดแล้ว แล้วก็จะซื้อ ไฟส่องอีกชุดหนึ่ง เลิกจ้ะ เลิกเอฟแล้ว เลิกจริงๆ แน่นแน่นมาก จะยกไปไว้ชั้น 3 เวลารดน้ำก็เหนื่อยอ่ะ ต้องเดินขึ้นเดินลงไม่ไหวนะ คุณกัญชาตกลงจะต้องฟันทิ้งหรือจะต้องเลี้ยงต่อเนี่ยฮะ แต่เราอยากเลี้ยงต่อนะ จะว่าไปก็หอมดีอ่ะ ย้ายบอนมาอยู่ตรงนี้อีกหนึ่ง พอดีว่าแฟนจะกลับมากรุงเทพเนาะ รถยนต์ก็ต้องเข้าเข้าออกออก เราก็เลยต้องจัดกระถางให้อยู่เข้าที่ ก็ต้องเคลียร์พื้นที่ไว้จอดรถแล้วก็รถเข้าออก